นี่คือการ์ดจอราคาเบาๆที่ให้แรมมาถึง 16 กิกครับกับ AMD Radeon RX 7600 XT ในปี 2024 นั้นมันเป็นยังไงบ้าง วันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU นะผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันถึงเรื่องของการ์ดจอนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะเราต้องเท้าความถึงก่อนว่า AMD เนี่ยเขาก็ได้ออกมายอมรับในปัจจุบันเนี่ยการ์ดจอ AMD เนี่ยเขาจะไม่ทำรุ่น High End ที่ไปชนกับพวก 4090 หรือว่า 4080 Super อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็เป็นไปตามอย่างที่ CEO คุณป้าลิซ่าบอกนั่นแหละว่าเขาคงไม่ทำสู้แล้วแต่ว่าในอนาคตนะครับอาจจะเป็น 8,000 ซีรีส์หรือ 9,000 ซีรีส์เนี่ยเราก็คงบอกไม่ได้ว่าจะสู้อยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราอิงตาม Market Share หรือว่าความนิยมในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่า NVIDIA ค่อนข้างมีส่วนแบ่งในตลาดค่อนข้างเยอะกว่า AMD พอสมควร แต่ว่า AMD ในมุมมองของผมคือ ผมคิดว่าด้วยความที่ iHAVECPU ขาย AMD เยอะนะครับต้องแจ้งก่อนนะมันไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับมันไม่เลวร้ายอะไรคือหนึ่งเลย AMD เนี่ยมันจะประเภทที่ว่าแรงกว่าแล้วก็ถูกกว่า คือจุดเด่นของมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ความคุ้มค่าของมันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่จุดอ่อนมันก็มีนะครับ เรื่อง driver มันก็มีปัญหาบ้างนะครับ แต่ถ้าที่ผม test หรือถ้าที่ผมขายเนี่ย ถือว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็ใช้งานได้ปกติ คือ driver AMD ก็พัฒนามาเยอะนะครับ แล้วยิ่งมันเป็นประเภทที่ว่ายิ่งใช้ยิ่งแรงอ่ะ ซื้อวันนี้แรงวันหน้าอย่างเงี้ยเขาก็จะมี driver อัปเดตเข้ามาในทุกๆ ครั้ง ก็จะแรงขึ้นทุกๆ ครั้งอะไรอย่างเงี้ย driver AMD เป็น driver ที่แบบรอวันแรงนะครับ ก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆเลยประมาณของ AMD เขาแหละนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ความเสถียรนะครับ ความ stable เนี่ยยังขาดอยู่ในมุมนั้น แต่ถ้าผม test มาเนี่ยก็ไม่ได้พบอาการ crash ไม่ได้พบอาการจอฟ้า หรือถ้าผมขายมาก็ไม่ได้เจออาการนั้นแต่อย่างใดนะครับ แต่ผมก็คงพูดไม่ได้ว่า driver AMD นั้นมันก็ดีนะครับ แต่ NVIDIA ดีกว่า รวมถึงจุดอ่อนของ AMD จริงๆแล้วเรื่องของ Ray Tracing ที่ยังไม่ได้แข็งแรงเท่าค่ายเขียวนะครับ คือคำว่าแข็งแรงเนี่ยหมายความว่ามันเปิดได้แหละ แต่ว่าเปิด frame rate มันจะร่วงเยอะหรือไม่เยอะก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือว่าคุณทนต่อ Ray Tracing ได้นานแค่ไหนนั่นเองนะครับ แต่ว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยเกมที่ออกมาเนี่ยยังรองรับ Ray Tracing อยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพูดง่ายคือถ้า Ray Tracing เนี่ยถ้าคุณจะคุยกับค่ายแดงอะนะมันเปิดได้ครับวงเล็บถ้าเกมตัวนั้นรองรับ FSR 3 ก็สามารถที่จะเปิดได้ แต่ถ้าไม่รองรับก็จบเลย เหนื่อยจัด อย่างเช่น Cyberpunk พวกนี้จะค่อนข้างเหนื่อย เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้รองรับ FSR 3.0 อะไรแต่อย่างใดนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยบางเกมที่รองรับ FSR ใหม่ๆมาอย่างเช่น Ghost of Tsushima อย่าง Forbidden West หรือว่าค่าย Sony ต่างๆ อย่างเช่นSpider-Man ทั้ง 2 ภาคอะไรเงี้ย God of War นะครับ Ragnarok ที่กำลังจะออกเนี่ยก็จะรองรับ FSR 3 Frame Gen ละดังนั้นก็มีโอกาสทำให้ AMD นั้นได้ไปต่อนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกมไหนที่รองรับเฉพาะ DLSS อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมอย่างเช่น Palworld อย่างเช่น Alan Wake 2 หรือแม้กระทั่ง Ark หรือแม้กระทั่ง Cyberpunk พวกเนี้ยคุณก็ต้องยอมให้กับตัว AMD แต่ว่า AMD ก็ยังได้เปรียบนะครับในหลายๆเกมที่เน้นพลังดิบครับอย่างเช่น Red Dead อย่างเช่น Warzone หรือแม้กระทั่ง God of War RE4 พวกนี้ก็คงจะได้เปรียบนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย Functional เนี่ยหรือว่า AI Upscaler เนี่ยอาจจะสู้ NVIDIA ไม่ได้แต่พลังดิบเนี่ยแรงกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องการ์ดจอตัวหนึ่งที่น่าสนใจมันมาแทน 7600 เป็นทางการและพลังดิบเรียกได้ว่ามันจะแรงกว่า 420 Ti ในราคาที่เบากว่า นี่คือ AMD Radeon RX 7600 XT ในปี 2024 นั่นเอง อันดับแรกนะครับเราต้องบอกก่อนว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยต่างจาก 7600 สักเท่าไหร่นะ มันเหมือน 7600 OC อะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยความที่มันมี VRAM เยอะ อย่าลืมนะ 7600 มันรู้สึกว่าจะมี8 กิกใช่ไหมตัวนี้จะได้ RAM 16 กิกเป็นแบบ double เลยนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่แรงเว้ย แต่พอเราทดสอบเกมต่างๆนะเราก็ค้นพบว่าเกมบางเกมอย่างเช่น Last of Us หรือว่าบางเกมอย่าง Call of กินแรมเยอะนะครับกินแรมเยอะดังนั้นเนี่ยสังเกตดูนะว่ามันจะวิ่งจาก 12 กิก 13 กิกตลอด 10 กิก 11 กิกหมายความว่ามันได้ใช้ VRAM ได้ครบตามที่มันต้องการนั่นเองนะครับเห็นไหมถ้าเกมที่กิน VRAM เยอะมันก็จะสามารถที่จะเล่นได้แบบมี frame time ที่นิ่งขึ้นมี frame rate ที่ลื่นไหลขึ้นอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับดังนั้นสถาปัตยกรรมของ 7600 กับ 7600 XT เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันอันนี้พูดตรงๆนะ 6 นาโนเมตร Stream Processor 2048 อะไรอย่างเงี้ย Compute Unit 32 Accelerator 32 Base Clock 1.9 ทอมาถึง Game Clock 2.4 Boost Clock สูงสุด 2.8 ก็ถือว่าสูงนะแต่ว่าจุดเด่นที่มันต่างจาก 7600 จริงๆแล้วเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันแพงกว่า 7600 ประมาณ 2,000 แต่ผมมองว่ามันได้แรมเนี่ย 16 กิกที่เป็น GDDR6 แต่ว่าความเร็วของแรมเนี่ยค่อนข้างแรงนะ ก็คือ 16 Gigabit per sec นั่นเอง บางคนอาจจะอิงว่า เฮ้ย มันต้อง 6x นี่มันต้องอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมนะ 6x เนี่ยมัน exclusive เฉพาะ NVIDIA ที่ทาง Micron เขาผลิตให้ NVIDIA เพียงคนเดียว แต่ว่า 6x มันก็เหมือนกับที่จริงแล้วมันไม่ถึง 7 ไง 6x ก็คือเหมือนแบบ 6 แบบแรงกว่านิดหน่อยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่าลืมว่า 6x มันความเร็วเท่าไหร่ 21 Gigabit per sec 21 Gigabit per sec นี่ก็ไม่ได้ต่างจาก 18 Gigabit per sec เท่าไหร่นะครับ ถ้ามองในมุมของชนิดของแรมก็คือไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยต่างเอาจริง Memory Bandwidth ก็ 288 ครับ แต่ว่าข้อดีของตัวนี้มันก็จะมี Infinity Cache ที่ 32 เมกก็คือคอยช่วยตรงนี้ด้วย ดังนั้น Bandwidth จริงๆ แบบ Effective ก็จะเยอะกว่านี้ประมาณ 400 ประมาณนั้น Memory Bus Width ครับ Interface 128 บิตก็ปกติเนาะ 288 อย่างเงี้ยมี L3 Cache ที่เป็นเขาเรียกว่า Infinity Cache อีก 32 เมกอย่างเงี้ยก็ถือว่าช่วยได้เยอะนั่นเอง TDP 190 วัตต์ครับ ก็กินไฟก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ Power Supply ที่แนะนำ450 วัตต์ครับ ราคาเริ่มต้น 12,890 ครับ แล้วผมเองก็ได้ test เรียบร้อยแล้ว เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือผมจะบอกว่าผมเคย test กับ CPU i5 420F เนี่ยราคา 20,000 20,000 เนี่ยมันก็จบนะ แต่ว่าด้วยความที่เราต้องการรีดประสิทธิภาพที่สุดของ AMD ออกมา หรือว่ารีดประสิทธิภาพของตัวการ์ดจอให้ออกมาดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวนี้มันก็เพียงพอที่ Full HD ละแล้ว CPU มันแรงด้วย อย่างเครื่องนี้ 6990 ที่ผมเพิ่ง test ไป CPU จะเป็น AMD Ryzen 5 7500F 6 Core 12 Thread Turbo 5 GB Mainboard MSI Pro A620ME ครับ การ์ดจอเป็น FX Speeder Quick 309 นะครับ RX จะเป็น 600 XT RAM 16 GB ตรงนี้ก็คือไอ้ตัวนี้แหละ ก็คือชิปเดียวกันนั่นแหละ RAM เนี่ยจะเป็น DDR5 16 GB 5200นะครับ Storage ก็ 256 ปกติ อันนี้อัปเกรดได้ Power Supply เป็น Antec Atom B650 650 W 80 Plus Bronze นั่นเอง เคสจะเป็น iHAVECPU Infinity ก็ตามที่ผมไลฟ์สดนั่นแหละ พอการทดสอบเนี่ย คือผมมองว่าถ้าเป็นแค่ i5 12400F เนี่ยที่ผม test ไปเนี่ยมันอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทเองนะ แต่ว่าอันเนี้ยเราใช้ 7500F เนี่ยไหนๆก็การ์ดจอ AMD และ CPU AMD แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเออการ์ดจอ AMD CPU AMD อะไรเงี้ยมันก็เอาให้มันครบๆไปเลยดีกว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะ cross ได้คำว่า cross ก็หมายความว่าคุณสามารถใช้ CPU Intel ก็ได้ใช้ CPU AMD ก็ได้ คุณสามารถใช้การ์ดจอ NVIDIA หรือ AMD ก็ได้ที่มันจับคู่กันได้หมดนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่า 7 XT เนี่ยมันจะเป็นตัวสบายๆที่ Full HD ผมว่าสบายสบายสบายมากเลยซ้ำไปนะครับอย่างเกมเนี้ยสังเกตดูนะ ถ้าดูภาพดีๆจะสังเกตดูว่ามันกินแรม 13 14 กิกซึ่งหมายความว่า VRAM ของ 76 XT เนี่ยทั้งหมดมี 16 กิกเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ Full HD Extreme FSR 3 Frame Gen ครับล่อไป 210ถึง310 เฟรมครับบางคนบอกว่าเออแนวเนี้ยมันต้องแบบเปิด FSR 3 Balance Frame Gen อาจจะแบบมี Input lag แล้วพี่เปาใช่ครับ อาจจะมีถ้าถามคนที่เป็นแบบ Serious Player จริงอาจจะรู้สึกแต่ผมเองไม่รู้สึกนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราปิด FSR หรือว่าปิดตัว Upscaler เนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือเปิดเฉพาะ Frame Gen นั่นแหละ คือใช้เป็น Native AA เนี่ยก็ frame rate จะอยู่เหมาะตรงนี้ก็คือ 130ถึง175 เฟรมนะครับแต่ถ้าพลังดิบจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็น Full HD Extreme ปิดหมดเลย 100ถึง135 เฟรม Ghost of Tsushima ครับ Full HD Very High ครับ FSR Balance Frame Gen ก็ 130 180 นะครับ พอเป็น 2K เปิด FSR 3 Balance Frame Gen ก็คือ 115ถึง135 เฟรมครับ Full HD Very High ไม่เปิด FSR ปิด Frame Gen 105 120 Full HD ปรับสุดพลังดิบเลย 60 65 นะครับ Gray Zone Warfare ครับ Full HD ปรับสุด Epic FSR 3 Balance Frame Gen 75 110 ถ้าเป็น Native AA นะครับก็คือไม่ใช้ FSR นี่แหละนะครับใช้ Native AA เนี่ยบวก Frame Gen เนี่ยก็ 60ถึง65 The Last of Us Part 1 ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า AMD นั้นได้เปรียบนั่นเองนะครับ เพราะว่ารองรับ FSR 3 ด้วยใช่ไหม Full HD ปรับ Ultra คือปรับสุดนะ FSR 3 Frame Gen เนี่ย 140ถึง175 เฟรมนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Native AA Frame Gen ปรับสุดเหมือนเดิมนะ 110ถึง130 เฟรม Helldivers 2 ครับถ้าเป็น Full HD Render Scale เป็น Balance นะครับแต่ปรับภาพเป็น Ultra ปรับสุดเนี่ย 80ถึง100 เฟรม ถ้าปรับ Ultra Quality เนี่ย 70-80 เฟรมนะครับ Forza Horizon 5 Full HD Extreme เนี่ย 110ถึง130 เฟรม 2K Extreme 90ถึง105 เฟรม FiveM คงไม่ต้องห่วงนะ ในโหมดอยู่คนเดียว 100ถึง120 เฟรม 70 110 เฟรมใน Rebel ขับรถเนี่ย 70ถึง110 เฟรม แล้วกินแรมเยอะด้วยนะ กินแรม10 กิกเลยผมจำได้นะครับ แล้วก็มีเกมอื่นๆอีกมากมายไปดูกันเลยฮะ จะสังเกตได้ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีบางเกมอย่างเช่น FiveM หรือว่าตัว Warzone ที่ค่อนข้างที่จะกิน VRAM เยอะ The Last of Us Part 1ก็กิน VRAM เยอะจุดอ่อนจุดด้อยผมเองก็คิดว่าผมน่าจะแจ้งไปหมดแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ดูแย่หรอกมันแรง ยิ่งจับคู่ i5 12 4F ราคา 20,000 กว่าผมยังพูดตลอดในไลฟ์สดเลยว่าเฮ้ยมันแรงนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น CPU 7500F เข้ามาดังนั้นเนี่ยถ้าอยากรีดสุดอะว่าง่ายๆนะ CPU 7500F เนี่ยมันแรงกว่า i5 12400F อยู่แล้ว ผมใช้คำว่ามันแรงกว่าเยอะอยู่แล้วนั่นเองดังนั้นแต่ว่าถ้าคุณต้องการ save คุณอาจจะใช้ i5 12400F แล้วก็ไปซื้อจอดีๆสักตัวหนึ่งมาก็ได้ 3-4 พันถ้าถามว่าการ์ดจอตัวนี้นะครับมันเหมาะกับจอตัวไหนนะครับทางผมเองก็คงจะบอกว่าเป็นขนาดที่ Full HD 180 Hz ประมาณนั้นจะ panel อะไรจะอะไรก็ตามแต่หรือว่าจะกี่นิ้วอันนี้มันก็สุดแท้แต่ความต้องการ แต่ผมขอ fix ไว้ที่ Full HD แล้วกันนะที่ 180 Hz หรือว่าถ้าคุณอยากตะกายไปเล่น 2K จริงๆ ก็ขอสัก 2K 100 Hz แล้วกัน สุดท้ายจะนิ้วเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้าแล้วกันนะครับเอาละนี่คือการรีวิวสั้นๆง่ายๆ แล้ว point คือ frame rate ที่เอามานั้นเนี่ยมันเป็น frame rate ที่เกิดจากการไลฟ์สดไม่ได้เอาจากที่อื่นอะไรทั้งสิ้นเลยนะเกิดจากการไลฟ์สดทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยเราเอามา recap เราเอามาเล่าให้ทุกฟังอีกทีหนึ่งแล้วสุดท้ายแล้ว คุณจะดูว่าการ์ดจอ AMD มันก็โอเคที่นาโดยเฉพาะ RX 6,600 ใช่ไหม แต่ถ้าคุณอยากได้ความแรงมากกว่า RX 6,600 เนี่ยประมาณ 40%เนี่ย 7600 XT เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นคำตอบ แต่ว่าราคาก็แพงกว่าเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยครับ นี่คือ RX 7600 XT ในปี 2024 ที่รีวิวโดย iHAVECPU ครับ อย่าลืมนะครับ เครื่องดื่มดีๆ GB ครับ gaming gear ดีๆ SteelSeries ครับแล้วก็คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้การอัปโหลดจาก True Online หรือว่า True 5G นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วฝาก iHAVECPU ด้วยทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU ครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ